สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยเป็นการอ่านดวงดาวล่วงหน้านะคะเป็นของเดือนกันยายน 2566 ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนบ้างนะคะ ประเด็นแรกนะคะเราก็จะมาพยากรณ์ที่ดาวประจำตัวของท่านก่อนก็คือดาวพระพุธนะคะดาวประจำตัวหรือดาวตนุรักษ์ของท่านตอนนี้ได้โคจรอยู่ที่ราศีสิงห์กุมกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนราศีสิงห์ พระพุธได้ตำแหน่งมหาจักรดาวพระอาทิตย์ ได้ตำแหน่งเกษตรที่บ้านของตัวเองนะคะในภพเรือนคำว่าสหชะ สหชะจึงแปลถึงการเชื่อมโยงการติดต่อการคอนแทคการประสานงานการสังคม นะคะ เป็นมุมที่ดีมากเพราะว่าเป็นมุมโยกหน้าลัคนาท่านนะ เพราะฉะนั้นท่านจึงจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเดินงานเอกสาร การติดต่อในเรื่องของการงานต่างๆก็จะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี เพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยอยู่เรือนของ พระพุธนะคะพระอังคารเป็นเจ้าเรือนอริลาภะจึงแปลว่าผลประโยชน์ ถึงแม้จะเป็นอริก็มีปัญหาบ้างนิดๆหน่อยๆไม่ได้แบบว่าท่านจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะว่าพระอังคารอยู่บ้านพระพุธได้ตำแหน่งมหาจักร และบ้านพระอังคารเองก็ยังมีพระหัสที่เป็นราชาโชค พระหัสราชาโชคมาจากดาวเจ้าเรือนคำว่ากัมมะและก็ปัตตนิ เพราะฉะนั้นพระอังคารจึงส่งผลดีในแง่มีคู่ครองมีคนรักมีหุ้นส่วนมีลูกค้า คู่ค้าก็ได้คำว่าปัตตนิแปลได้หลายประเด็นเหมือนกัน ให้การสนับสนุนลาภะในเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจท่านเป็นอย่างดีหรือดาวพฤหัสยังแปลว่า ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุน ทำให้ท่านสามารถได้ลาภะคือลาภก้อนใหญ่ๆ ที่มีพระราหูโยกกับพระเสาร์ที่มาจากเรือนคำว่าสุภะ มรณะสุภะท่านอาจมีเกณฑ์ได้มรดกบ้านที่ดิน นะคะในความหมายคำว่าพระอังคารมาอยู่พันธุได้ จึงเป็นเรื่องของทรัพย์สินบ้านที่ดินเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนั่นเองนะเพราะฉะนั้นท่านจึงจะประสบความสำเร็จในด้านนี้นะคะ ต่อไปดูดาวย้ายนะคะในวันที่ 9 กันยานะคะดาวพระเกต ก็จะเดินย้อนนะขึ้นไปที่ ราศีเมถุนไปทับลัคนาท่านพอดี ดาวพระเกตุทับลัคแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง ช่วงนี้ท่านอาจจะมีเกณฑ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรมการถือศีลมากขึ้น หรือไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็เป็นได้ ซึ่งเป็นไปในทางที่ดีสำหรับชาวเมถุนนั่นเองนะคะ แล้วก็พระ เกตก็ยังโยกกับพระพุธพระอาทิตย์ทำให้เร่งพลังงานของความสำเร็จในการสื่อสารการเจรจา ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ทางไกลคนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็ติดต่อได้ง่าย พระพุธ เล็งกับพระเสาร์ คู่สมพลเล็งกับพระอาทิตย์คู่ธาตุไฟด้วย จึงเร่งผลประโยชน์ในเรื่องของความก้าวหน้าเติบโตภพสุภะให้กับชาวราศีเมถุนเพราะดาวตนุรักษ์ท่านเล็งกับ พระเสาร์นั่นเองนะคะ ในวันที่ 18 ค่ะ ดาวพระอาทิตย์จะเดินมาที่ราศี กันค่ะ พระอาทิตย์มาที่ราศีกันกุมกับพระอังคารจะเป็นดาวคู่ศัตรูแต่ ถ้าอยู่ในภพที่สวยๆแบบนี้พันธุ จึงเป็นในเรื่องของความขยันหมั่นเพียรความแอคทีฟของท่านมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวท่านไปอยู่พระอาทิตย์ พระอาทิตย์มาอยู่ที่บ้านของท่าน นะคะซึ่งถือว่าเป็นดาว แลกบ้านแลกเรือนกันได้เกษตรนั่นเองนะคะท่านก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ทรัพย์สินบ้านที่ดินหรือไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวพ่อแม่มากยิ่งขึ้น และเป็นดาวที่แอคทีฟทำให้ท่านเนี่ย มีเขาเรียกว่ามีไอเดียมีโปรเจกต์ในเรื่องสิ่งที่จะทำเนี่ย คือขยันมากๆเลยและก็ขยันไปในทางแห่งความสำเร็จนะคะอังคารเป็น มหาจักรอยู่ในบ้านของพระพุธนะคะท่านจึงมีเกณฑ์ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ได้ทรัพย์สินมรดกที่ดินเนี่ยก็ได้หรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับนายหน้า ขายบ้านขายที่ดินขายรถก็ได้นะแปลรถได้นะคะในภพพันธุ ปังมากๆค่ะเงินเข้าก้อนใหญ่ๆเลยดาวการเงินพระศุกร์เป็น ราชาโชคอยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นท่านจึงมีเกณฑ์ในเรื่องของทรัพย์สิน บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์แบบได้เยอะๆได้เป็นกอบเป็นกำในเดือนนี้เป็นเดือนที่ปังมากๆของชาวราศีเมถุนนั่นเอง ในวันที่ 28 จะมีดาวย้ายอยู่2ดวงนะคะก็คือ ดาวพระพุธจะเดินลงมาที่ราศีกันบ้านของตัวเองได้เกษตรส่วนพระศุกร์ เดินมาที่บ้านของพระอาทิตย์ราศีสิงห์นะคะ ก็จะเป็นคู่สมพลกับ ดาวพระอาทิตย์นะคะเรื่องราวก็เมื่อดาวพระพุธย้ายมาที่บ้านของตัวเอง ก็ยิ่งส่งผลดีถึงเสถียรภาพชีวิตของความมั่นคงเพราะเป็นเกษตร อยู่บ้านของตัวเองด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ตัวท่านไปเรือนพันธุท่านจึงมีความมั่นคง มั่นคงในเรื่องของงานเรื่องของเงินนะคะเงินมาอยู่ภพสหชะ ดาวพระอาทิตย์มาอยู่พันธุ จึงเป็นเรื่องของการหารายได้หาผลประโยชน์ นะคะ ประสบความสำเร็จอย่างมาก ดาวการเงินเนี่ยจริงๆคือดาวพระจันทร์แต่สามารถมองที่พระศุกร์ได้เพราะพระจันทร์เดินแค่2 วันครึ่งนะคะ พระศุกร์ก็เป็นดาวการเงินเหมือนกันเมื่อดาวการเงินมาอยู่ที่เรือนของพระอาทิตย์พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนคำว่าบุตตะสหชะท่านจึงมีโชคในเรื่องของลูกน้องบริวารหรือได้ข่าวดีในเรื่องลูกของท่านก็ได้โดยเฉพาะคำว่าวินาศ สหชะลูกท่านที่อยู่ทางไกลอาจจะมีเกณฑ์เดินทางมาหาท่านก็ได้นะคะถึงแม้ว่าพระศุกร์จะเล็งกับ พระเสาร์นะคะ จริงๆแล้วในเรื่องราวเนี่ยอาจจะมีบ้างนะคะในเรื่องของความบาดหมางในเรื่องของความรักศุกร์กับพระเสาร์เป็นคู่และทมขมขื่นได้เหมือนกันแต่นั่นแหละค่ะ การบาดหมางหรือมีปัญหาอะไรก็ตามก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าท่านจะต้อง บ้านแตกหรือว่าต้องแยกทางกันนะคะเพราะว่าดาวความรักจริงๆต้องไปดูดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นราชาโชคอยู่บ้านของพระอังคารที่เป็นคู่สมพลนะคะเพราะฉะนั้นพระ ราหูอยู่บ้านพระอังคารโยกกับพระเสาร์พระเสาร์เล็งมาอย่างเงี้ย ก็มี ความแบบ หวาดระแวงความหึงหวง บางท่านก็อาจจะมีเรื่องของรักซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อาจารย์มองว่าสามารถเคลียร์และจัดการได้จริงๆมันต้องดูไปที่ดาวพื้นดวงอีกครั้งหนึ่งแต่ภาพรวมโดยรวมแล้วถือว่าท่านยังโดดเด่นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน กรรมลาภะที่มีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนหรือท่านไปสอบดาวพฤหัสนะคะ สอบอะไรก็จะสำเร็จสอบใบอนุญาตสอบยื่นเรื่องเอกสารสอบเรียนต่อนะก็จะถือว่าปังมากๆค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากลงทุนอะไรนะคะในแง่ของการลงทุน นะคะในภพคำว่าบุตตะ ในภพคำว่าบุตตะเป็นเกษตร ท่านสามารถลงทุนประสบความสำเร็จในการลงทุนครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนเป็นเกษตรและกลุ่มกับดาวมหาจักรกลุ่มกับดาวพระอาทิตย์อยู่นะคะนี่ก็คือข้อดีของดวงดาวที่จะเป็นไกด์ไลน์ให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนในเดือนกันยายนนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ